คิดว่าน่าจะเป็นคุณแม่เขา เก้าสิบเก้าถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ เพราะว่าที่พี่เจฟฟี่เอ่ยถึงว่าแม่เขาเนี่ย เอ่อ เอ่ยเขาเกิดที่กรุงเทพเนาะ แล้วก็ไปเติบโตที่ภูเก็ต ผู้หญิงที่เราเจอเนี่ยก็คือชื่อนงลักษณ์ตามชื่อแม่ที่พี่เจฟฟี่บอก นงลักษณ์อินพาเพียรนะ นามสกุลอันนี้ พบที่อยู่ถนนกะตะ ตำบลกะลน อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ตนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลเมื่อปี หกสอง แต่ว่าสิ่งที่มั่นใจมากไปกว่านั้นก็คือมีบุตรอยู่สามคน คุณแม่นงลักษณ์นะ ซึ่งบุตรลำดับที่สองคือนายเจฟฟรีย์พิสิทธิ์สลี นี่คือสิ่งที่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีนายไมเคิลสลีอีกคนหนึ่งเป็นน้องของเจฟฟรีย์ ซึ่งก็ทำให้มั่นใจว่า แน่นอน ผู้หญิงคนนี้แน่นอน ก็คือคนคนเดียวกับที่พี่เจฟฟรีย์พยายามตามหาแต่ไปไม่ถึงแม่เขาจริงๆนะครับ เพราะว่าอาจจะปลายทางอาจจะคิดว่าเป็นมิจฉาชีพหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับ ก่อนที่เราจะไปภูเก็ตไปตามหาแม่เขาที่โน่นนะครับ เราได้เจอข้อมูลของ แม่ของแม่พี่เจฟฟี่ก็คือยายของพี่เจฟฟี่นั่นเองนะครับ ชื่อนางผอบอินพาเพียร ที่อยู่เขาอยู่ซอยสุขุมวิท เก้าสิบห้า ณ ตอนนี้ แขวงบางจากเขตพระโขนงกรุงเทพ แล้วก็มีลูกชายอีกคนหนึ่งของแม่ผอบ ก็เท่ากับว่าเป็นน้าชายของพี่เจฟฟี่ เขาชื่อพี่แก้ว นายแก้วอินพาเพียร ก็อยู่ทะเบียนบ้านที่ซอยสุขุมวิท เก้าสิบห้า เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราลองไปตามหาที่พิกัดนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่ถ้าเจออะไรตรงนี้ก็จะได้ไม่ต้องล่องไปภูเก็ต แต่ว่าถ้าไม่เจออะไรตรงนี้เดี๋ยวเราก็ล่องไปภูเก็ตกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ช็อตไฮไลท์ ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชม น่าติดตามมากๆใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบ สามารถรับชมได้แล้วนะครับ ที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน หรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับ ส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับ มีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจัน หรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับ ส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับ ก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน หรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณา ก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลย ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์ ย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า